รายการค้านะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ของข้อ ห้า นะคะ ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธินะคะ ค่ะเราจะไปเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ ไปคลิกที่ Workflow ค่ะ เราจะไปที่รายงานลงรายวัน Voucher นะคะ เข้าโอเคได้เลยค่ะเราจะไป เราจะทำการเพิ่มรายการเข้าไปนะคะแล้วกด เอฟ สาม ค่ะ วันที่ลงบัญชีนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ห้าเก้า นะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นให้เรานะคะ ให้เรากดโอเคได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเดือนมาให้เราใส่นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เราจะเลือกปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ ค่ะโปรแกรมก็จะลงให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ยอดรวมนะคะก็จะเท่ากับ สองแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อย บาทนะคะ เมื่อทำการคลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ เราจะเราต้องการให้เครื่องลง voucher ให้เรานะคะ เรากด Yes ค่ะ แล้วก็ Escape ออกได้เลยนะคะ แล้วก็ Escape ออกได้เลยค่ะ รายการวันที่ ห้า นะคะ ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธิก็ปิดเท่านี้นะคะ